พวกคุณเคยสงสัยกันไหมครับว่าการทำใบขับขี่ในยุคนี้ทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกิน ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะตั้งแต่ผมได้ Toyota Alphard คันนี้มาใช้งานผมไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลยครับ ผมเน้นนั่งอย่างเดียว Toyota Alphard รถตู้หรูหราที่ใครๆก็อยากเป็นเจ้าของและผมบอกตรงนี้เลยว่ารถคันนี้พิเศษสุดๆ เพราะมีเลขไมล์เพียง 50,000 กิโลเมตรเท่านั้น สภาพตัวรถก็ไม่ต่างจากรถใหม่เลยครับ และถ้าใครกังวลเรื่องการกินน้ำมันของรถคันใหญ่ๆ แบบนี้ บอกเลยว่าเครื่อง 2.5 ไฮบริดของเขาประหยัดน้ำมันกว่ารถเก๋งหลายๆ คันอีกครับ ส่วนระบบอำนวยความสะดวกสบายกับรถสไตล์แบบนี้เขาจัดมาให้เต็มร้อยอยู่แล้วครับ แค่เปิดประตูเข้ามาดูภายในห้องโดยสารก็ให้ความรู้สึกหรูหราในระดับ First Class ได้ไม่ยาก และที่สำคัญตอนนี้ Big Auto ทำราคามาพิเศษมากๆ สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ในราคาเพียง 2,190,000 บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าประหยัดเงินกันได้เป็นหลักล้านครับ ถ้าหากสนใจก็ติดต่อมาหา Big Auto ได้เลยนะครับ